สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับ หรือว่า วัดพระแก้วนี่เอง วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ไหว้พระที่วัดพระแก้วนะครับ มาดูว่าล่าสุดปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง คนเยอะแค่ไหน แต่ที่มองๆดูแล้วผมว่าคนต้องเยอะมากๆ เพราะตรงนี้ผมอยู่ที่ตรงบริเวณปากทางเข้าก็ มองเข้าไปนี่นักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะตามเขาเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบริเวณภายในวัดกัน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาตรงบริเวณข้างในนะครับ ก็จะผ่านตรงบริเวณที่ จำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับ ซึ่งคนไทยเข้าฟรีนะครับ จุดตรงนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เห็นเขาถ่ายกันมุมนี้ เดี๋ยวขอถ่ายบ้าง มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่สวยนะครับ เพราะว่าเห็นชาวต่างชาติเขามาถ่ายมุมนี้กันเยอะแยะเลยอ่ะ แต่ก็เป็นมุมที่สวยจริงๆนะครับ จุดนี้ เห็นเขาถ่ายกันทั้งนั้นเลย นี่คือยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ก็คืออยู่ตรงบริเวณปากทางเข้าเอง จุดตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน แค่จุดตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะแล้ว คิดว่าข้างในนี่ คงแน่นเลยแหละ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วนะครับ มาตรงจุดนี้ก็เป็นจุดจิตรกรรมฝาผนังนะ <laughs> ได้ยินเสียง ภาษาจีนดังมาแต่ไกล คนเยอะมากนะครับ ขนาดนี้เพิ่งเข้ามาตรงช่วงต้นๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในก่อน มองจากตรงนี้นี่คน คนอย่างแน่นเลยแหละ เวลาที่ผมมาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ซะด้วย เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ขนาดเช้าๆนะ คนยังเยอะเลย เดี๋ยวผมจะเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ เพราะจริงๆที่วัดพระแก้วนี่ผมมาหลายครั้งมากๆเลย คนแบบว่าโห แน่นทุกอนู เดี๋ยวจะเข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกตด้วยนะ แต่ว่าก็คือเขาไม่อนุญาตให้ให้ไป ถ่ายรูปข้างในนะครับ ก็คือจะถ่ายบริเวณด้านนอก อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าว่า ปริมาณคลื่นมหาชนเยอะแค่ไหน มากันทั่วทุกมุมโลกมั้งเนี่ย เพราะมีทั้งชาวเอเชียกับชาวยุโรป ไหนเพื่อนๆฟังบรรยากาศแล้วกัน เพราะว่าจะมีเสียงของทั้งเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็เสียงภาษาจีน หลายๆภาษาเลย นี่ก็เป็นคณะทัวร์ต่างๆนะมากันเยอะมาก เดี๋ยวจะเดินไปตรงจุดของ ยักษ์ดีกว่า เพราะว่ารูปปั้นยักษ์ตรงนี้ก็ ก็คนเยอะนะ ตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกับ พระมหาเจดีย์กันนะครับตรงนี้ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะ ตรงบริเวณยักษ์ทศกัณฐ์ตรงนี้ยังไม่มีคนนะครับตรงนี้ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปพระบรมมหาราชวังนะตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้น หุ่นปูนปั้นที่ขุดค้นพบ เจอตอนที่ เอ่อเขาขุดทำอุโมงค์ใต้ดินนะ ก็ยังตั้งอยู่ นี่ผมก็เดินมา ครบหนึ่งรอบที่เข้ามาเมื่อกี้นะให้เพื่อนๆชมบริเวณรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นพระฤาษีนะครับตรงที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับล่าสุด นักท่องเที่ยวก็ยังให้การต้อนรับที่ดีสำหรับ ที่ท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้อยู่นะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ